มื้อนี้เป็นบุญสังฆทาน วัดตาดโตน บ้านพรสวรรค์ ตำบลแก้งเค็ง อำเภอกุดข้าวปุ้น ผมได้พาพี่น้อง ญาติพี่น้อง หรือว่าพี่น้องชาวบ้านเจียด มาร่วมบุญสังฆทานนำเพิ่น เพิ่นมีฎีกา ส่งบอกบุญทางตำบลเจียด เฮากะบ่ถิ่มบ่ปาเพิ่น เพิ่นบ่ถิ่มบ่ปาเฮา เฮาซอยเพิ่น เพิ่นซอยเฮาครับผม มื้อนี้ก็พี่น้องก็หลาย พี่น้องชาวบ้านเจียดก็มา เดี๋ยวพาเบิ่ง พี่น้องชาวบ้านเจียด ผู้สาวสามสาว สี่สาว ห้าสาว ป้าแว่นตา <laughs> แว่นตา อันนี้แม่ผู้ใหญ่พี่น้อง อันนี้แม่ผู้ใหญ่ เอา พาพี่น้องมาบ้านเจียดครับเด้อ ขอบคุณครับผม ขอบคุณมากครับ กำลังยกพาข้าว ตอนนี้ยกพาข้าวอยู่ ยกพาข้าว ถวายพระคุณเจ้าพอดีพอดีนะครับผม ส่งเข้าไปทางพุ้น ส่งเข้าไปทางพุ้นครับผม
ซอยกันคนละไม้คนละมือ
ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ กำลังส่งพาข้าว
ยกพาข้าวซอยกัน
คุณเจ้า
ครับ ซอยกันนะ เอาบุญนำกันมา เอ้า ครับ ขอเรียนเชิญครับ ขอขอบคุณหลายๆ พ่อพี่น้องเฮาซอยกัน คนละไม้คนละมือ ครับ กันหลายคนกันหลายใส่